มณฑลทหารบกที่ 44 นำกำลังทหารร่วมกิจกรรมปักรั้วไม้สลายคลื่นบริเวณวัดสุวรรณคูหาวารีหรือวัดถ้ำโพงพางพร้อมกับประชาชนชาวจังหวัดชุมพรช่วยกันทำรั้วไม้สลายคลื่นที่ได้รับการสนับสนุนมาจากทุกภาคส่วน นายณภัทรประภาสิริกล่าวว่าบริเวณตลิ่งหน้าอุโบสถถูกน้ำกัดเซาะมาหลายปีอาจจะทำให้อุโบสถเกิดความเสียหายได้ในไม่ช้าจึงเกิดความคิดรวมกับเพื่อนๆพร้อมกับได้รวบรวมเงินบริจาคมาซื้อวัสดุไม้สนที่จะทำรั้วไม้สลายคลื่นโดยยังได้รับการสนับสนุนจากร้านเจริญพันธุ์ค้าไม้มาจำนวน 300 ต้นระยะที่จัดทำรั้วไม้สลายคลื่นประมาณ 310 เมตรซึ่งจะต้องใช้ไม้จำนวน 3,000 ต้นโดยในวันนี้ยังได้รับความอนุเคราะห์จากมณฑลทหารบกที่ 44 สนับสนุนกำลังพลทหารจำนวน 50 นายมาร่วมกันปักรั้วไม้สลายคลื่น ด้านนายยุทธนาสันติวิมลกล่าวว่าโครงการปักรั้วไม้สลายคลื่นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรวัดสุวรรณคูหาวารีวัดถ้ำโพงพางเกิดจากตัวแทนภาคประชาชนในชุมชนรวมถึงผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินเข้ามาในนามของวัดสุวรรณคูหาวารีโดยไม่ได้ใช้งบประมาณของรัฐ ซึ่งการทำรั้วไม้สลายคลื่นจะทำให้มีกำแพงทรายก่อตัวเพิ่มมากขึ้นถือเป็นโครงการแรกของจังหวัดชุมพรที่นำไปเป็นแบบอย่างเพื่อป้องกันตลิ่งพังและในอนาคตก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของจังหวัดชุมพรอีกแห่งหนึ่ง
วันนี้มาปักไม้สลายคลื่นนะครับตามสโลแกนของกำแพงบุญวัดถ้ำโพงพาง นะครับ วันนี้มทบ 44 โดย พันโทปรีชาเป็นผู้นำ นายทหารน้องๆทหารมานะครับ แล้วก็เราเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันเป็น <coughs> มันจะผุพังมันจะพังไปนะครับเราป้องกันโบสถ์ กำแพงโบสถ์เนี่ยเรากำลังจะเสียหายเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีธรรมชาติ ดูแลธรรมชาติ โดยใช้ไม้ปัก ซึ่ง ตอนนี้ ผ่านมาประมาณ2 เดือนกว่าๆกับ3 เดือน เราจะเห็นดินตรงนี้ขึ้นมาประมาณ50 เซน ซึ่งเหลือเชื่อ เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขึ้นมาเร็วขนาดนี้นะครับนี่ขนาดไม่มรสุมนะถ้ามรสุมมันก็จะมากกว่านี้ นะครับ เข้าใจว่าตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของจังหวัดชุมพรเลย นะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็น แหล่งกิจกรรมแล้วทุกคนจะต้องมาที่นี่ที่นี่ประกอบด้วยบรรยากาศ อ่าวที่สวยงามโค้งเว้าแล้วตรงนี้เป็นสะพานบุญ มีวัดถ้ำวงพางมีโบสถ์ที่สวยงามนะครับ เราจะมีกิจกรรมต่อเนื่องอีกหลายกิจกรรมเลยต่อจากนี้
สวัสดีครับวันนี้ก็ยังลุยต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับปักไม้สลายคลื่นที่วัดถ้ำโพงพางเพื่อป้องกันตลิ่งพัง นะครับตอนนี้เราทำจบไปแล้ว 2,000 ต้น คราวนี้เรากำลังจะเริ่มอีก 1,000 ต้นสุดท้ายนะครับก็วันนี้ก็ดีใจนะครับได้ทาง ค่ายทหารมทบ 44 นะครับ จังหวัดชุมพร ก็มีพี่พันโทปรีชานะครับนำกำลังน้องๆทหารมาช่วย